สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอก 7 สิ่งที่ห้ามทำหลังออกกำลังกาย รู้ไหม หลังออกกำลังกาย มีบางพฤติกรรมที่ถ้าทำผิด อาจทำให้ร่างกายพังมากกว่าปัง วันนี้เราจะพาไปดู 7 สิ่งที่ห้ามทำหลังออกกำลังกาย เพื่อให้คุณได้ฟื้นฟูร่างกายอย่างถูกต้อง 1. ห้ามหยุดทันที การหยุดทันทีหลังออกกำลังกายทำให้เลือดขังที่ขา และอาจเวียนหัวได้ ควรคูลดาวน์ด้วยการเดินเบา หรือยืดเหยียดกล้ามเนื้อก่อน 2. ห้ามไม่ดื่มน้ำ เหงื่อออกเยอะ ร่างกายขาดน้ำ การไม่ดื่มน้ำทันที อาจทำให้ร่างกายล้า ปวดหัว หรืออ่อนแรงได้ ควรดื่มน้ำเปล่าเย็นเล็กน้อยเพื่อชดเชย 3. ดื่มเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง ไม่ควรดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลในปริมาณสูง โดยเฉพาะเครื่องดื่มชูกำลัง เนื่องจากว่าหลังออกกำลังกายเสร็จ หากร่างกายหนุ่มๆ ดื่มเครื่องดื่มประเภทนี้เข้าไป จะเกิดการสะสมของน้ำตาล รวมถึงเครื่องดื่มชูกำลังหลาย ๆ ยี่ห้อ ก็มักมีส่วนผสมของคาเฟอีน อาจทำให้หนุ่มๆ นอนไม่หลับได้ ส่วนที่ว่าทำไมการดื่มเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลในปริมาณสูง จึงเป็นที่นิยมหลังการออกกำลังกาย ทั้งนี้ก็เนื่องจากเครื่องดื่มประเภทนี้จะทำให้รู้สึกสดชื่นนั่นเอง แต่ถ้าหากหนุ่มๆ อยากดื่มเครื่องดื่มหลังการออกกำลังกาย เครื่องดื่มที่ดีที่สุดที่เราแนะนำก็คือ น้ำเปล่านั่นเอง 4. ห้ามอาบน้ำเย็นจัดทันที การอาบน้ำเย็นจัดทันที อาจทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงอย่างกระทันหัน ทำให้หลอดเลือดหดตัวอย่างรุนแรง ส่งผลให้ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานหนักขึ้น ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดสมอง และกล้ามเนื้อหัวใจตาย โดยเฉพาะในผู้ที่มีประวัติโรคหัวใจ ควรพักให้เหงื่อแห้งก่อนประมาณ 15-30 นาที 5. ห้ามนอนทันที เป็นอีกสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง ยิ่งในปัจจุบันที่มีอากาศร้อน แล้วเกิดภาวะฮีทสโตรกได้ง่าย การนอนทันทีทำให้ระบบไหลเวียนเลือดไม่สมดุล หัวใจยังเต้นเร็ว อาจทำให้หลับไม่สนิท ควรให้ร่างกายได้พักและยืดเหยียดก่อนนอน หลังออกกำลังกายควรพักผ่อนก่อนนอนหลับประมาณ 1 ชั่วโมง 6. อย่าปล่อยให้ตัวเองใส่เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเหงื่อนานเกินไป หลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จ อย่าเพิ่งคิดว่าตากแอร์ในฟิตเนสหรือตากลมในด้านนอกจะช่วยให้คุณตัวแห้งเร็ว เสื้อผ้าคุณเต็มไปด้วยเหงื่อ มันจะทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่สะสมเชื้อโรค สิวจะขึ้นตามตัวคุณ รีบกลับบ้านแล้วถอดอาบน้ำจะดีที่สุด
7. อดอาหารหลังการออกกำลังกาย หนุ่มๆหลายท่านเชื่อว่าหากออกกำลังกายไปพร้อมๆ กับการอดอาหาร จะทำให้หุ่นกลับมาเฟิร์มได้ภายในระยะเวลาที่รวดเร็ว แต่ที่จริงแล้ว ส่วนนี้เป็นกิจกรรมที่ควรหลีกเลี่ยงอย่างยิ่ง เพราะเมื่อออกกำลังกาย ร่างกายได้ใช้พลังงานไป หนุ่มๆจึงควรให้พลังงานไปทดแทน ส่วนนี้ก็ควรเว้นระยะหลังการออกกำลังกายประมาณ 20 นาที และควรเลือกอาหารอย่างโปรตีนคุณภาพ เช่น แซลมอน หรืออกไก่เป็นต้น ถ้าอยากฟิตแล้วเฟิร์ม ต้องรู้วิธีดูแลตัวเองหลังออกกำลังกายด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดู แล้วคุณล่ะ เคยทำข้อไหนบ้าง มาคอมเมนต์คุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย